อะไรตัวอะไร
อืมก็พุทธาภิเษกวัตถุมงคลท่านผู้ชม นะครับ เรียกว่าเป็นรุ่น ที่คนในท่านที่ต้องการนะ นี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆท่านผู้ชมนะ
วันนี้ก็ คณะสงฆ์ผู้ ทรงฌานทรงญาณทรง พระวินัยทั้งหลาย ก็ได้อธิษฐานในส่วนของการสวด พุทธาภิเษก และได้อธิษฐานจิต ใน ด้านวันนี้ก็ขออธิษฐานนั่ง สบายสบายผ่อนคลายให้โยม ได้ทำหน้าที่ เดี๋ยวในเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบเก้านาที เป็นการดับเทียนชัย
ครับผม
โดย
ครับ
ได้ รับความเมตตา
ฮัลโหล
จาก หลวงปู่ทูป ท่านได้เมตตามา
อ๋อไม่ไม่ทราบครับ
เป็นองค์ประธานดับเทียนชัยในวันนี้ ของทั้งหมดนี้ เป็นพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ อานุภาพแห่งพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์
เออ
ได้เพาะบ่มกรรมฐาน และอย่างจิตระลึก
ได้ไหมพี่
ไปในวัตถุมงคล
ขึ้นเลยขึ้นบนได้
บุคคลใดที่ได้น้อมนำ ไปบูชาสักการะ ให้เกิดสิริเกิดมงคล ทั้งหลายเหล่านี้ พิธีผ่านกระบวนการของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ย่อมจะบังเกิดเป็นอิทธิฤทธิ์ เป็นบุญญาฤทธิ์เป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ ได้นำพา ติดตามตัวตามตนไปทิศเหนือใต้ออกตก ก็จะได้เป็นสิริเป็นมงคล เป็น เมตตา มหานิยมคนชมชอบชื่นชมชื่นใจ ในการทำกิจการงานทั้งหลาย ในการค้าขายในการทำธุรกิจธุรกรรม ก็เป็นกำลังใจและเป็นเมตตา ในส่วนการเดินทางก็จะเป็น ผู้ที่แคล้วคลาดปลอดภัย อย่างที่ พระอาจารย์ตีเล็ก ได้ ร่ำเรียน พระคาถาอาคมมาตั้งแต่ต้น เมื่อคราวที่ได้ทำ เป็นที่เล่าขานแล้วก็เป็นตำนานเล่าสืบกันมา ในการทำตะกรุด ที่ เป็นมนต์ขลังแล้วก็ ไม่สามารถที่จะ เอาปืนมา ยิงให้ระเบิดได้ ก็เป็นสิ่งที่ พวกเราได้เจอกันมาแล้ว เมื่อหลายปีก่อนแล้วก็สืบเนื่องต่อยอดมา จนมาถึงยุคปัจจุบัน มีวัตถุมงคล ทั้งพี่น้องชาวไทยญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้นำพาไปติดตัว นำพาไป ติดรถนำพา ไปที่หนึ่งที่ใด ก็เป็นมงคล เวลาเรา ฉุกเฉิน หรือเกิดอุบัติเหตุ สิ่งที่ไม่พึงปรารถนา ก็จะสามารถแคล้วคลาดปลอดภัยได้ ด้วยการอธิษฐานจิตของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูป พ่อแม่ครูบาอาจารย์ พระคณาจารย์เกจิอาจารย์ทั้งหลาย เรื่องวิชาเวทวิชามนต์ วิชาพระคาถาที่ร่ำเรียนมา ทุกรูปทุกองค์ ก็ได้สืบทอดต่อยอดมาจาก ครู ที่ถ่ายทอดวิชา เป็น สิ่งที่สืบทอดมาตั้งแต่โบราณกาลแล้วก็มาถึง ยุคพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในยุคนี้ เช่น หลวงปู่ทูปก็ดีที่เป็น หลวงปู่ที่ สาธุชนให้ความเคารพนับถือ แล้วก็วัตถุมงคลนำพาไปที่ใดก็ เป็นการที่ปลอดภัยแล้วก็มีโชคมีลาภ หลวงปู่นิพา ซึ่งเป็นเกจิอาจารย์ ได้ เรื่องวิชาทางจิต อธิษฐานจิต ได้บำเพ็ญเพียร ในการธุดงค์แล้วก็ได้นำมาใช้ ไม่ว่าจะเป็น วัตถุมงคลใดก็ตามก็ย่อมจะให้เกิด มงคลกับชีวิตและเกิดมีความ มีโชคดี ครูบาน้อยก็มีวิชาเรื่องวิชาครูบาอาจารย์ทุกรูป ที่ท่านร่ำเรียนแล้วก็ ฝึกจิต อบรมจิตมาแล้วก็มาถ่ายทอดในวันนี้ และก็ในหลายครั้งที่ผ่านมาก็ เป็นการที่ ได้เห็นเป็นประดับต่อคณะศิษย์ จึง มาเป็นสถานที่ ใน การมาประกอบพิธี เหมือนกับเป็น วิหาร กลางแม่น้ำอันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งพระอาจารย์ตีเล็กได้กระทำไว้เพื่อเป็นการทำพิธี ทั้งดินทั้งน้ำทั้งไฟทั้งลมผสมประสานกัน ให้เกิดความพอดี ธาตุไฟก็พอดีไม่ร้อนมาก ธาตุลมก็พอดี ธาตุน้ำก็พอดี ธาตุดินก็พอดีเกิดความพอดีจึง บรรจุลงใน องค์พระ จึงเป็นพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ เป็นสิ่งที่เป็นเนื้อหาของความพอดีในเนื้อหาในวัตถุมงคล ดังนั้นบรรดาท่านสาธุชนญาติโยมทั้งหลาย ของดี ที่พระอาจารย์ตีเล็กได้ทำไว้ ก็ทำให้พี่น้องชาวไทยและก็พี่น้องชาวต่างประเทศ ได้ไปบูชาสักการะ ให้เกิดความเป็นการเผยแผ่ สิ่งที่เป็นศิลปะหรือศิลปะในเชิงของ วัตถุมงคลก็ ล่ำลือแล้วก็เป็นสิริเป็นมงคลกับเราและวันนี้ซึ่ง ไม่ได้หมายความว่า ทำพิธีพุทธาภิเษกอย่างเดียวเป็นงาน ที่มาระลึกนึกถึง ในการที่เป็นอายุวัฒนมงคลแก่ พระอาจารย์ตีเล็กแล้วก็ ลูกศิษย์ลูกหาได้ มาบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล ฉะนั้นวันนี้ ถือว่าเป็นวันที่เป็นมหามงคล อีกวันหนึ่ง ในพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีหนึ่งก็จะมีครั้งเดียวในชีวิต ของเราท่านทั้งหลายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ แต่ละรูปแต่ละท่าน ที่ได้กราบอาราธนานิมนต์มาก็เป็นพระอาจารย์ที่แต่ละรูปมีคุณูปการต่อพระพุทธศาสนาต่องานเผยแผ่ และต่อการปฏิบัติธรรมเป็นอย่างยิ่ง วันนี้ได้รวมสายวิชาต่างๆมาหล่อหลอมรวม มาเชื่อมโยงในส่วนของ สืบทอดต่อยอด รากเหง้าของพ่อแม่ครูบาอาจารย์อันดีงาม ถือว่าได้แสดงออกในสิ่งที่เป็นมงคล อีกประเดี๋ยวหนึ่งถึงเวลาก็จะได้ ทำพิธีเสร็จสับเรียบร้อยสิ่งใดที่ มีอยู่ในวัตถุมงคลนี้ พระสงฆ์ได้ ออกจากสมาธิจิตหรือว่าจากการบำเพ็ญเพียรในการนี้ จึงเป็นสิ่งของที่เป็นมงคลเหมือน การทำพิธีพุทธาภิเษก ก็เหมือนคนที่ยก เหมือนพระที่อยู่ธรรมดาเป็นคนก็เรียกว่าอุดมเพศ เป็นเพศของนักบวชก็มีศีลมีธรรม ก็ย่อมจะมี สิ่งที่ เป็นมงคลแก่ตัวเอง ถ้าคนใดไม่มีศีลไม่มีธรรมก็เหมือนคนดิบคนป่าคนเถื่อน ก็จะไม่มีสิ่งใดที่เป็นมงคล ชั้นใดก็ดีวัตถุมงคลทั้งหลาย ถ้าได้หยิบยกมาจาก เนื้อหาของจิต แล้วก็อธิษฐานจิตลงไป มีอยู่หลายครั้งหลายคราที่พวกเราทั้งหลาย ได้ ประสบพบเจอ อยู่ตามหน้าสื่อ ตามโซเชียลตามออนไลน์หรืออะไรต่างๆ ก็จะมีวัตถุมงคลส่วนหนึ่งที่เป็นกำลัง ในการขับเคลื่อนในการเป็นกำลังใจ และเป็นมงคลกับชีวิตเรา และก็เป็นความโชคดี เป็นความ มีบุญคุ้มครองแล้วก็เป็นการ เดินทางโดยโดยที่ ได้รับความปลอดภัยเวลาฉุกเฉินเกิดอุบัติเหตุโดยไม่คาด คิดก็ย่อมจะมีสิ่งเหล่านี้คอย เป็นกำลังแม้ไม่มีตัวตนแต่เป็นกำลังงานคอยคอยค้ำคูณคอยเกื้อกูล ถ้าเป็นพลังงานที่ไม่ดีก็เหมือนกรรมไม่ดี มันก็เป็นพลังงานที่เร่าร้อนรุ่มร้อน เวลาเรา ไม่ค่อยจะ มีภาวะจิตหรือ ภูมิต้านทานเราอ่อนลงกำลังของ โรคกำลังของความไม่ดีก็จะ เสริมเติมให้มันเป็นจากหนัก ก็หนักขึ้นไปนะแต่กำลังบุญกำลังคุณงามความดี ถ้าเป็น หนักก็หายเป็นเบาก็ง่าย นะง่ายหายเร็วอย่างนี้เป็นต้นนะ นั้นวันนี้ก็ เหลืออีกสองนาทีจะได้กราบรัตนานิมนต์พระเดชพระคุณหลวงปู่ ผู้ได้เมตตาดับเทียนชัย นะขอให้โยมทั้งหลายได้ตั้งจิตตั้งใจเชื่อว่า ในการทำพิธีพุทธาภิเษกนี้ใครได้รุ่นนี้ไปก็คงจะเป็นมงคลและก็คงจะ เป็น เนื้อหาในการที่จะได้เกิดโชคลาภและเจริญงอกงามร่ำรวยปลอดภัย ก็ขอกราบอาราธนานิมนต์หลวงปู่ทูป ในยุคนี้ก็มีหลวงปู่ ที่ได้เมตตาอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี นี่ท่านได้เมตตา อายุหลวงปู่ต้องถามอาจารย์กิจจาเท่าไหร่แล้ว
โอ้
นะ
มาประคอง
เดี๋ยวต้องถามไม่ได้เอาไปซื้อหวยนะถามเฉย
ประคองหน่อย
ไม่อยากเล่นหวยเราจะซื้อลอตเตอรี่ หวยไม่เคยมีใครเล่น
ข้างบนปู
นิมนต์ดับเทียนครับผมจุดสวดดับเทียนชัยครับผม
ไม่มีนะ ทิเมสรณังอัญญังพุทโธ เมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลังนาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลังนาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลังขีนังปุราณังนวังนาติสัมภวังวิราตเจตายติเกมวัสมิงเตขีนพีชาอวิโรนิชันทานิปันติติ รายถายัมปฏิโปอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุสัพพโรควินิโมตโตสัพพสันตาภวัติโตสัพพเวรมติกันโต ยะถาทิโป จานิโพ
อาจารย์ท่านดับเทียนนะ ตัดสีนะครับ
โต
แล้วก็ดับเทียนชัยในการเจิมทอง
ยันโต โพ ธิยาโมเรสตยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสิเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทาติสุนัขตังสุมังคลังสุภาพาตังสุโหติตังสุขันโนสุโมโหโตจะสุเยตังพระมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกาตวะระพันธานเต
ปาทาคิเน สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยัง
พลังอรหันตานันตเตเจนะระคัง
พันธ
ธามิสัพพะโส
บัดนี้ก็พิธีขอหลวงปู่หลวงพ่อได้ โปรย ดอกไม้จะได้เจริญรุ่งเรืองน้ำพระพุทธมนต์เพื่อเป็นสิริเป็นมงคล ทุกรูปนะครับและญาติโยมทั้งหลาย ก็จะได้เป็นมงคลในการบัดนี้ วันนี้พระทั้งหมดนี่โยมอายุพันกว่าปีสองพันกว่าปีไม่โยมเนี่ยนะก็หลายองค์โยม นะนะ หลวงปู่ก็ อายุ เอาโสสูงสุดนะ เดี๋ยวอายุเท่าไหร่จะมาค่อยบอกโยมก็รดน้ำประพรมน้ำพระพุทธมนต์ซะก่อน แล้ววันนี้เป็นการประชุม คณาจารย์แล้วก็ประชุมปู่ฤาษี อยู่ด้านข้างด้านหลัง ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ อยู่หลังปู่นิพาหลังครูบาน้อยนี่ มีพลังงานสำคัญอยู่ข้างหลังนี่ ออกมาก็ที่ไหนก็ปลอดภัยหมดคุณโยมนะดังนั้นพระรุ่นนี้เป็น รุ่นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแหละนะ ไม่รู้รุ่นอะไรนะ รุ่นอะไรนะ เมตตา มหาบารมีใช่ไหม อ่า มีหลายอย่างนะโยมแล้วแล้วก็มี อ่า ถามท่านอาจารย์ ตีนะโยมนะ ท่านให้รายละเอียดมาแต่มาขออภัยด้วยไม่ครบถ้วนนะ ไม่ครบถ้วนเพราะไม่ได้เตรียมการมานะ ก็ขออภัยแล้วนี้หลวงปู่ได้ประพรมน้ำพระพุทธมนต์นะ ส่วนได้นี้อาจารย์ตีเล็กให้โยมให้โยมเอาไปใช่ไหม ได้บนศีรษะโยมเนี่ย โยมอย่าไปพันคอตัวเองนะพันหัวนะโยมนะ พันคอแล้วพระสวดบทอื่นนี่ลำบากอีกนะ เอาหมดมงคลพอนะ เออเอาแค่พันหัวจะได้หายปวดหัวถ้าพันคอนี่หายทั้งคอทั้งหัวนะ เออ เออแล้วบางคนให้ไปพันหัวไปพันคออย่างนี้นะโยมนะ เออ ขอให้ค่อยๆขยับเอาได้เอาไปเป็นมงคลนะโยมนะ ได้สายศีลหมายถึงเรื่องได้คือคำว่าได้ได้ทุกอย่างได้ความสุขได้ความเจริญได้อายุวันนะสุขะพละได้เงินได้ทองได้ข้าวได้ของ ได้ภรรยาสามีก็ได้เป็นคนดี ได้บูชาพระก็พระดีนะ ได้ทุกสิ่งทุกอย่างศีล สีเลนะสุขติยันตินะสีเลนะโภคสัมปทาผู้ที่จะมีโภคทรัพย์ จะต้องอาศัยศีลศีลนี่เป็นบาทฐานของชีวิตศีลคือความปกติ ฉะนั้นเขาจึงเอาสายศีลมาเป็นการเชื่อมโยง นะเชื่อมโยงจากการประกอบพิธีในการเจริญพระพุทธมนต์หรือในการทำพิธีพุทธาภิเษก โยมข้างบนที่ได้สายศีล ไม่ไปไม่ถึงก็ไม่ต้องเสียใจกระโดดลงมาในน้ำนะโยมนะ ก็เดินเดินรอบๆแล้วก็ชมชมเอาก็ได้นะเรามีศีลนะศีลคือความปกติ บุคคลที่มาบำเพ็ญบุญนี้เป็นบุคคลที่ปกติด้วยศีล สมาธิเมื่อกี้นี้พระเข้าฌานเข้าญาณแม้เป็นเวลาไม่มาก แต่ฌานญาณนั้นแต่ละองค์เป็นปัจจตังรู้ได้เฉพาะบุคคลที่ทำที่บำเพ็ญ ไม่อาจสามารถที่เราจะไปลวงรู้จิตใจของท่านได้ ฉะนั้นบางรูปบางองค์นี่แต่ วัตถุมงคลแค่ห้านาทีสองนาทีแค่เท่ากับ งูแลบลิ้นช้างกระดิกหูงูแลบลิ้นนี่ก็เป็นวัตถุมงคลที่เป็นมหามงคลอย่างยิ่งใหญ่นะไม่ใช่หมายความว่าจะต้องปลุกเสกทั้งวันทั้งคืนไม่ใช่ บางรูปบางองค์สัมผัสจิตจิตของท่านเร็วมากท่านฝึกมาแล้วเอามาใช้งานวันนี้นะจึงเป็นมงคลนะ ตอนนี้พระอาจารย์ทีเล็กกำลังประพรมน้ำพระพุทธมนต์ซึ่งวันนี้เป็นวันสิริมงคล อ่า อาจารย์ทีเล็กยังเป็นเด็กอยู่เลยโยมหลวงพ่อเด็กแล้วกัน นะสี่ห้านะโยมนะสี่ห้าไม่ได้บอกไว้นะ อายุสี่สิบห้าปี เป็นพระหนุ่มไฟแรงบางทีอยู่วัดก็ไฟไหม้นะโยม สี่กับห้าครูบาน้อยบวกกันเป็นเก้าเก้าสี่ห้าอย่าพูดต่อดีครับ เพราะท่านบอกก็เก้ากับสี่บวกกันเป็น สี่กับห้าบวกกันเป็นเก้า ครูบาน้อยบอกผ่านโคโศกมานะโยมนะเออ เก้าสี่ห้า เออ ให้พูดเรื่องอะไรกันนะเมื่อกี้พูดกันดีๆนะ
อีกอีกอีกครั้งครับหลวงพ่อ อีกครั้งไม่ค่อยได้ยินเลย
ไม่ก็ได้ยินนะ
ครับ
อาจารย์ตีเล็กอายุสี่สิบห้าปี ครูบาน้อยบอกถ้าบวกกันก็เป็นเก้า ก็เลยก็เลยเพิ่มให้เก้าสี่ห้า ถ้าลบก็ หลวงพ่อจะมีลบอีกนะ เออเก้าลบ เก้าลบมีอะไรเก้าลบห้า เอาเก้าคูณ เก้า ฮะ เก้าห้าสี่สิบห้า หลวงพ่ออย่าเยอะหลวงพ่อผมงงนะครับโยมบอก นี่ฉันงงเจ้าค่ะแล้วลงทุนผิดนะ ถ้าลงทุนผิด นะถ้าลงทุนเพิ่มนะ อ่าคูณเก้าใช่ไหมหลวงพ่อ ไม่ใช่คูณเก้าหมื่นนะเก้าหมื่นคูณเก้าหมื่นนะ อ่าเพราะนั้นอาทำบุญก็บอกให้ยิ้มแย้มแจ่มใสนะโยมนะไม่ต้องบูดบึ้งตึงเครียดทุกอย่างด้วยจิตอันผ่องใสจิตอันเมตตา พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านเมตตาจิตที่ช่ำชื่นผ่องใส แม้แดดร้อน